น้ำยาล้างจานสูตรทำเองเก็บไว้ใช้ได้ตลอดปี เชื่อว่าทุกๆบ้านต้องมีสำหรับน้ำยาล้างจานซึ่งเป็นสิ่งของที่ทุกคนสามารถทำเองได้ไม่ยากและไม่อันตราย รวมถึงใช้งบไม่มาก อีกทั้งยังสามารถเก็บไว้ได้นานอีกต่างหาก เรียกได้ว่าแทบไม่ต้องเสียเงินซื้อเลย ส่วนผสมก็มีแค่ สามถึงสี่ อย่างเพียงเท่านั้นเอง ใช้เองได้ความรู้ติดตัว ไว้บอกต่อได้อีกด้วย วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำน้ำยาล้างจานประกอบด้วย หัวเชื้อน้ำยา เอ็น เจ็ดสิบ หนึ่งกิโล หาซื้อได้ที่ร้านค้าของธกสทุกสาขาทั่วประเทศหรือว่าร้านเคมีภัณฑ์ทั่วไปนะครับ สอง สมุนไพรที่มีรสเปรี้ยว สาม กิโลกรัม อาทิเช่น สับปะรด มะกรูด หรือว่ามะนาวก็ได้ สาม เกลือ หนึ่ง กิโลกรัม สี่ น้ำสะอาด สิบ กิโลกรัม ภาชนะที่ใช้ในการกวนน้ำยาควรเป็นภาชนะก้นเรียบ เช่น กระมังถังสีเป็นต้น รวมถึงไม้พายควรมีขนาดที่ยาวถึงก้นภาชนะเพื่อให้ง่ายต่อการกวน ส่วนขั้นตอนและวิธีการทำจะมีดังนี้นะครับ หนึ่ง ล้างมะนาว มะกรูด หรือว่าสับปะรดให้สะอาด แล้วหั่นเป็นชิ้นๆ จากนั้นนำไปต้ม กรองเอาแต่น้ำ สาม กิโลกรัม ผสมน้ำสะอาด สิบ กิโลกรัม จะได้น้ำสมุนไพร สิบสาม กิโลกรัม หากอยากได้ที่มีสีเหลืองให้ใช้ขมิ้นในการต้มสมุนไพรไปด้วย หนึ่ง ขีด สอง นำ เอ็น เจ็ดสิบ จำนวน หนึ่ง กิโลกรัมใส่ไปในถังที่ก้นเรียบ แล้วค่อยๆ รินน้ำสมุนไพรใส่ถังใช้ไม้พายกวน น้ำให้สมุนไพรเข้าผสมกันกับ เอ็น เจ็ดสิบ โดยกวนไปทางเดียวกันตลอดในทิศทางใดทิศทางหนึ่งเพื่อป้องกันไม่ให้การเกิดฟองมากเกินไป กวนประมาณ สิบห้า นาทีจนเนื้อเป็นสีครีมขาว จากนั้นค่อยๆเทน้ำสมุนไพรลงไปผสมในถังระหว่างที่กวน โดยโรยเกลือป่นลงไปด้วยเป็นระยะระยะพร้อมๆกัน จำนวน หนึ่ง กิโลกรัม และคนให้เข้ากันจนเป็นสีขาวนวล จากนั้นตั้งทิ้งไว้ หก ชั่วโมงก่อนนำไปใช้งานหรือว่า หนึ่ง คืน ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับการทำน้ำยาล้างจานไว้ใช้เองที่บ้าน ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ง่าย และเป็นเคล็ดลับดีๆที่เรามาฝากคุณผู้ชมกัน หากถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะครับ